พาเพลินสไลด์หัวลงมาเลยพาเพลิน พาเพลิน พาเพลิน พาเพลินสไลด์หัวลงมาเนี่ยสไลด์หัวมาเนี่ย
สไลด์หัวลงมา สไลด์หัวลงมาที่ ทำแบบนี้ลงมา หัว ทำอย่างนี้อยู่เลย คะสินค้ามา ดูนี่นะคะแม่หนูเจ็บขา
นั่นไงมันเจ็บแล้วไง
แม่ก็พูดมากัน ไม่รู้
ทำไมทำไมเขาถึงต้องปลูกหญ้า
คืออะไรครับ
มันคืออะไร
มันคืออะไรคะพาเพลิน
โหดจ้า
พี่พิงค์ถามว่าคืออะไรคะ
โหดจ้าเหรอ
มันคือข้าวเหรอ ไม่น่าใช่มั้ง
มันคือข้าวค่ะพี่พิงค์
ไหนไม่เห็นมีข้าว
ว้า
คิดอะไรออกคะ
ไอ้นี้ไม่หล่น
เออพิงไว้ <laughs> พี่ถ่ายแบบหน่อย อ่ะลองไป
แค่ถูกลงไปตรงนี้อ่ะ
ฮะ
ถูกลงไปตรงนี้
เออก็ค่อยๆเดินเนี่ย
หนูกลัวหล่นหรอ
มันก็ไม่หล่นหรอกถ้าเดินดีๆอ่ะ ค่อยๆไป
แม่มองไม่ไหม
พี่พิงไม่อยากเดินเดี๋ยวเปียก
เดี๋ยวแม่ก็เดินไปพร้อมกันแล้วต้องไปทีละคนถ้าไปสองคนมันหนัก
ใช่มันหนัก
ต้องไปทีละคนลูก
จะตกตรงนี้
<laughs> กลัวเหรอ อ่ะค่อยๆไปค่อยๆไป อ่ะเดี๋ยวแม่ เดี๋ยวแม่เดินให้ดูเป็นตัวอย่างไหม โอ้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 ทีนี้เดินคล่องเลย ค่อยๆมาค่ะ เดินเดินดูสะพานค่ะลูก
ไอ้หินนะ
พี่พิง
อะไรเหรอ
มาเร็ว
พี่พิงไม่เดินก็ได้นะ พี่พิงไม่อยากเสี่ยง
มาเร็ว เห็นไหม แค่นั้นเอง
แม่
จะเดินกลับอีกเหรอ
อืมเก่งเลย กลัวตกน้ำอ่ะ ไม่กลัวเลย ก็ลงเล่นน้ำได้วันทั้งวันอ่ะ เอาพรุ่งนี้เอาแม่กลับด้วย ขอกลับสามคนเลย โอ้ยอ้วนต้องดูแลตัวเองดีนะเฮ้ยแต่มันตื่นบ่ายไหวอยู่ หกชั่วโมง
เจ็ดชั่วโมง
ชั่วโมงเหรอ
เพราะว่าตอนนั้นมันตอนกลางคืนแล้วมันไม่มีรถเมล์มาแต่ตอนนี้เราจะกลับตอนกลางวันแบบ
ขับจาก แต่ก่อนขับจากชลบุรีนะไปโคราชสองชั่วโมง จริงๆสี่ทุ่มเอง
น้ำแม่
โอ้ยมีอ้วก
เออ
น้ำแม่
นะอ้วนขนาดนี้
ผู้หญิงไปไหน
เยอะนะเนี่ย
เออ
ไปไหนอ่ะ
กูกูกูถึงให้สดชื่นไง
ลิ้น
ก็บอกว่าให้สดชื่นไหมอ่ะ
โอ้ยระหว่างถ้ามึงอ้วนกินยังไงเนี่ย
ระหว่าง ยันวาง
พา
เยี่ยมป่ะ
พา
เฮ้ยมันสว่างจริงถ้ามึงกินขนาดเนี้ยโอ้มึงทำมันเล่นไป
ได้อยู่
พาเพื่อน
เนี่ยเอา โอ้ยมึงเคี้ยวให้ทั่วปากก่อนมึง สว่างอ่ะน้ำตาไหลน้ำตาไหลอย่างเงี้ยไหล
พาเพลิน
อร่อย
ไหล นะเคยเห็นไหม
เอขายของได้นะ ขายจนจนจนจบกับรถเอขายของได้นะ
โอ้ออกแล้วโอ้
เฟซบุ๊กได้ได้ได้ไงมันขึ้นในที่ อ่ามึงถ่ายกูล่าสุดอยู่ร้านคำตอบ
โอ้นานนาน อ๋อนั่นหล่นเลย
มันจะขึ้นมันจะขึ้นไหนวะ เออ story อ่ะที่เราล่าสุดที่ความทรงจำเออ
อ๋อความจำ
หนูทำอะไรอยู่คะน่ะ
โอ้รู้ออกหมดแล้ววะอยู่
เหมือนพูดอะไรอ่ะ
ทุจ้าอะไรอยู่ลูก
มันจะขึ้นอยู่